ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า เอกายโน มัคโค หนทางเอกเดียวนี้ คือสติปัฏฐานสี่ ที่จะนำสัตว์ทั้งหลายให้บริสุทธิ์ ให้พ้นจากความโศก ความร่ำไห้ ให้ถึงความสงบระงับ และบรรลุนิพพานโดยแท้จริง ภิกษุทั้งหลาย คำว่าสติปัฏฐาน หมายถึงการตั้งมั่นแห่งสติ ไม่ใช่แค่ระลึกได้ชั่วครู่ แต่คือการตั้งใจรู้ตรงต่อความจริง รู้กายตามที่เป็น รู้ใจตามที่เป็น รู้ทุกสิ่งโดยไม่ตกไปในความเห็นผิดว่า เราหรือของเรา เพราะเมื่อใดสติไม่ตั้งมั่น ใจจะไหลไปกับอารมณ์ แต่เมื่อสติตั้งมั่น ใจจะเห็นทุกสิ่งตามจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า สติเปรียบเหมือนดวงประทีปในห้องมืด เมื่อสติปรากฏ ความมืดแห่งความหลงย่อมดับไป เมื่อความหลงดับ ปัญญาย่อมเกิด และเมื่อปัญญาเกิด ใจก็เริ่มเป็นอิสระ ภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานมิใช่เพียงการภาวนาในยามนั่งสมาธิ แต่คือการรู้ทั่วพร้อมในทุกอิริยาบถ ยืน เดิน นั่ง นอน พูด ทำ คิด เมื่อมีสติอยู่กับสิ่งที่ทำ ใจจะไม่หลงไปในอดีตหรืออนาคต นี่คือทางสายตรงแห่งการรู้แจ้ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า ผู้ใดตั้งสติไว้ที่กาย เวทนา จิต และธรรมอย่างต่อเนื่อง ผู้นั้นย่อมเห็นการเกิดและดับในทุกขณะ และเมื่อเห็นการเกิดและดับอย่างต่อเนื่อง ผู้นั้นย่อมเห็นธรรมโดยประจักษ์ เห็นว่าไม่มีตัวตนถาวร ไม่มีสิ่งใดควรยึดมั่น นี่คือจุดเริ่มของปัญญาแท้จริง เพราะเหตุนั้น ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตจึงกล่าวว่า สติปัฏฐานคือทางเดียว ไม่มีทางอื่นอีก เพื่อความบริสุทธิ์ของใจ และเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า สติปัฏฐานมีสี่ คือ กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา และธัมมานุปัสสนา ทั้งสี่อย่างนี้ เป็นประตูทั้งสี่ ที่เปิดเข้าสู่ใจผู้รู้ ภิกษุทั้งหลาย กายานุปัสสนา คือการรู้กายตามจริง เห็นว่า กายนี้ประกอบด้วยธาตุ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เห็นการหายใจเข้า หายใจออก เห็นการเคลื่อนไหว ยืน เดิน นั่ง นอน เพียงรู้ ไม่ต้องบังคับ รู้ว่ากายเคลื่อนไหว แต่ใจเป็นผู้ดู นี่คือการเริ่มกลับมาสู่ปัจจุบัน ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคต กล่าวว่า เวทนานุปัสสนา คือการรู้เท่าทันความรู้สึก สุขก็รู้ว่าสุข ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ เฉยๆ ก็รู้ว่าเฉย รู้โดยไม่ผลัก ไม่ดึง เพราะสุขก็ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง เห็นเวทนาเป็นของเกิดดับ เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะเริ่มวางและไม่หวั่นไหว ภิกษุทั้งหลาย จิตตานุปัสสนา คือการรู้เท่าทันจิต เมื่อใจมีราคะ ก็รู้ว่ามีราคะ เมื่อใจมีโทสะ ก็รู้ว่าโทสะเกิด เมื่อใจสงบ ก็รู้ว่าสงบ รู้โดยไม่เข้าไปเป็น เหมือนคนดูฟ้า เห็นเมฆผ่าน แต่ไม่กลายเป็นเมฆนั้น นี่คือการฝึกผู้รู้ให้มั่นคง ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคต กล่าวว่า ธรรมานุปัสสนา คือการเห็นธรรมทั้งปวงตามจริง เห็นกิเลสที่เกิด เห็นการดับของกิเลส เห็นอุปาทานที่เคยยึด และเห็นการคลายจากมัน นี่คือการเรียนรู้ธรรมจากภายใน ไม่ต้องหาจากคัมภีร์ เพราะธรรมะอยู่ที่จิตนี้เอง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลฝึกสติปัฏฐานทั้งสี่อย่างต่อเนื่อง ใจจะค่อยๆสะอาดขึ้น จากที่เคยหลง ก็เริ่มรู้ จากที่เคยถูกอารมณ์ครอบงำ ก็เริ่มเห็นอารมณ์อย่างชัด นี่คือการเดินบนทางสายเอก ที่ทุกก้าวคือปัญญา และทุกลมหายใจคือธรรมะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า เมื่อบุคคลเริ่มเจริญสติปัฏฐาน ย่อมมีอุปสรรคเกิดขึ้นเสมอ เช่น ความง่วง ความฟุ้งซ่าน ความเบื่อ ความสงสัย หรือแม้แต่ความอยากได้ผลเร็ว แต่จงรู้เถิดว่า อุปสรรคเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่มาทดสอบสติของเรา ภิกษุทั้งหลาย เมื่อความง่วงเกิดขึ้น ก็รู้ว่า ง่วง อย่าด่าว่าฉันง่วงอีกแล้ว เพียงรู้ว่าความง่วงเกิดขึ้นในใจ เพียงเท่านี้ใจก็แยกออกจากความง่วง เมื่อแยกออกความง่วงจะค่อยๆจางไป เมื่อความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ก็รู้ว่าใจฟุ้ง อย่าพยายามห้าม อย่ากดไว้ เพียงเห็นตามจริงว่า ความคิดกำลังเกิด และมันจะดับเองเมื่อหมดแรง ใจผู้รู้ไม่ต้องสู้กับความคิด แต่แค่รู้ว่าความคิดก็เป็นธรรมชาติของจิตเช่นกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า แม้ความเบื่อ ความอยาก หรือความสงสัย ก็เพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามเหตุ เมื่อเห็นว่านี่คือความเบื่อ ใจจะไม่จมในเบื่อ เมื่อเห็นว่านี่คือความอยาก ใจจะไม่ถูกอยากพาไป เมื่อเห็นว่านี่คือสงสัย สงสัยก็กลายเป็นสิ่งที่เรารู้ ไม่ใช่สิ่งที่เราตกอยู่ในนั้น ภิกษุทั้งหลาย อย่ากลัวความเงียบ อย่ากลัวความฟุ้ง เพราะทั้งสองอย่างเป็นสนามฝึกของสติ ในความเงียบ เราเห็นความละเอียดของใจ ในความฟุ้ง เราเห็นความแรงของอารมณ์ ทั้งคู่มีประโยชน์ ถ้าเรามีสติรู้เท่าทัน เพราะเหตุนั้นภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตจึงกล่าวว่า อย่าหนีอุปสรรค แต่จงรู้เท่าทันมันด้วยปัญญา เพราะทุกอุปสรรคคือบทเรียนของการเจริญสติ และทุกครั้งที่เรารู้ทัน ใจจะเติบโตขึ้นอีกขั้น นี่คือหนทางแห่งความเข้มแข็งของผู้รู้
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า เมื่อสติสมบูรณ์ ปัญญาย่อมเกิด เมื่อปัญญาเกิด ความเห็นผิดย่อมดับ เมื่อความเห็นผิดดับ ใจก็หลุดพ้น
ภิกษุทั้งหลาย ผลแห่งการฝึกสติปัฏฐานมิได้อยู่ที่ความนิ่ง แต่คือการเห็นความจริงของชีวิต เมื่อเห็นว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ใจจะไม่ดิ้น ไม่อยาก ไม่กลัว เพราะรู้ว่าทุกสิ่งดำเนินไปตามเหตุและผล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า ผู้ที่มีสติปัฏฐานมั่นคง ย่อมมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างอิสระ เมื่ออดีตผ่านก็รู้ว่าผ่าน เมื่ออนาคตยังไม่มา ก็รู้ว่ามันยังไม่มา ใจจึงไม่เหนื่อยจากการแบกสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อสติกลายเป็นปัญญา ใจจะเริ่มเห็นอนัตตาอย่างชัดเจน เห็นว่ากายไม่ใช่เรา ใจไม่ใช่เรา อารมณ์ ความคิด ความรู้สึก ล้วนไม่ใช่เรา เมื่อไม่มีเราให้ทุกข์ ความทุกข์ก็ไม่มีที่ตั้ง นี่คือผลสูงสุดของการตั้งสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า ผู้ที่เห็นการเกิดดับด้วยสติอย่างต่อเนื่อง ย่อมเห็นนิพพานในปัจจุบัน ไม่ต้องรอชาติหน้า เพราะนิพพานไม่ใช่ที่ไป แต่นิพพานคือสภาพของใจที่ไม่ยึดมั่น ภิกษุทั้งหลาย เมื่อสติเป็นปัญญา ใจจะเป็นอิสระ แม้โลกจะหมุน แต่ใจไม่หมุนตาม แม้คนจะเปลี่ยน แต่ใจไม่เปลี่ยน เพราะใจรู้เท่าทันทุกสิ่งตามความเป็นจริง เพราะเหตุนั้น ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตจึงกล่าวว่า สติปัฏฐานคือหนทางเดียว ไม่มีทางอื่นอีก เพื่อความบริสุทธิ์ของใจ ผู้ใดฝึกสติในกาย เวทนา จิต และธรรมอย่างต่อเนื่อง ผู้นั้นย่อมถึงความสงบเย็นในโลกนี้เอง และนั่นคือหนทางแห่งการหลุดพ้นที่แท้จริง